แฮ่ MrHotsia ครับ กับบรรยากาศด้วย monopod นะครับ เดินเล่นยามเช้าอยู่ที่ นครพนมครับ เอ้ย Sakon Nakhon เที่ยวหลายจังหวัดเนี่ย ก็เช้าๆนี้จะไม่ค่อยมีรถนะครับ เราสามารถเดินเล่น กลางเมืองอย่างนี้ได้เลยครับ นี่ผมเดินอยู่ตรงกลางเป๊ะเลยนะครับ ก็เห็นบรรยากาศ หกโมง ตอนนี้จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้เป็น ยังไม่ได้หกโมงที่ซ้ำไปประมาณตีห้ากว่า เกือบหกโมงว่ารถมาแล้วครับ ผมกำลังหารถสามล้อไปตลาดนะครับ เดินตลาดเล่น ก็ ตื่นมาตามฟอร์มครับ หน้าตาเราก็ยังไม่ได้แปรงฟัน เอาออกกำลังกายก่อน แล้วก็แต่ผมก็กินน้ำนะ แล้วก็เข้าห้องน้ำ พอเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บก็ได้เวลามา เดินออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่ครับทักทายพี่เขา
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ
อรุณ ไปไหนกันครับทำบุญ
เปล่าค่ะอาจารย์ชวนรถไปลงนานแล้วค่ะ
อ๋อ จ้ะจ้ะ เช้าเช้ามันไม่ค่อยมีคนดี
จ้ะใช่ใช่อากาศดีด้วย
สดชื่น อุ้ยกลัวหมาจะกัดตัวนี้กัดไหม
ไม่กัดค่ะไม่กัด
ผมเป็นคนกลัวหมาคนหนึ่งนะ เพราะว่าสมัยก่อนเด็กๆเคยโดนหมากัดครับ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็ต้องอยู่ในโหมดระมัดระวังตลอดเวลา ถ้าเกิดเห็นหมาก็ต้อง หลบหลีกครับ ลานคนเมืองครับ ตรงนี้ลานคนเมือง เมื่อกี้ผมเห็นสามล้อผ่านไปแล้วคันหนึ่ง นี่ครับผมเจอแล้วครับสองคันจอดอยู่นี่ แต่ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นคนขับ ถ้าเจอคนขับก็ได้ครับ ได้ชมเมืองกันนะครับ ไปตลาดเทศบาล นี่ไงคนขับอยู่สองคน ลุยเลยครับ สวัสดี สามล้อป่ะครับ ไปตลาดสดเทศบาลคนละเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
ไปไป เดี๋ยวจะ ใครคนละคัน สองคัน ใครกล้าขาดีๆ จะเอาผมไว้อยู่คันนั้น
ดีหมดแหละ
มามาของพี่ก็ได้อะ ไปครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับ อ่ะไป
ไปตลาดได้วะ
ตลาด เทศบาลตอนเช้า
คุณเลยครับ
เอาขึ้นเลยเอาลืม
โอ้ผมตอบก็ทัน
อันนี้เอาลงไม่ได้เหรอพี่เอาลงได้ไหม
มันเอาลงยาก
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ไปเลยลูกพี่ โอ้ยมันติดหัวผม เที่ยวสะใจ Sakon Nakhon ครับ อูขอภาพนิ่งให้ด้วย ตลาดของ Sakon Nakhon มีหลายหลายหลายจุดไหน
เดียว
อ่า
แต่มันตลาดมันติดติดกันนะนะ
อ๋อ ของซอกซอยหน่อย
<laughs> มันติดกันอยู่ประมาณสามตลาด
มีตลาดอะไรบ้างครับ
ตลาดเทศบาลตลาด อะไรตลาดข้าวแกงตลาด โตการค้า <laughs> มันติดติดกันนะ
เป็นตลาดเช้าหมดเลยเนาะ
ครับผม มันอยู่สองฝั่ง สองฝั่งเลยครับ
โอ้วัดสวยดีวัดอะไร แจ้งนะ โอ้สีสวยดีนะ วัดแจ้งวัดแจ้ง
แต่แต่อารมณ์
ชื่อดีนะชื่อเป็นมงคลมาก ชอบตรงเนี่ยตรง ตรงซุ้ม
ตรงประตูนะ
สวยดี เดี๋ยว
น้ำ
เออสวยดีนะ มื้อนี้มากับอูครับอูอยู่คันโน้น คันนี้ ไหนตลาดอยู่ไหนครับเนี่ย
ไปไปเดินตรงนี้
อ๋อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
คือริมถนน
อ่า
ซ้ายขวาคนละฝั่ง
พระพระบิณฑบาตที่นี่พอพอตักบาตรเสร็จเขาก็ให้พรเนาะ
คนละ ครับผม
พี่ได้นอนหรือยังครับเนี่ยเมื่อคืน
อะไร
พี่ตื่นมากี่โมงมาเช้าเช้า
ผมตื่นมาตีห้า
ตีห้า แล้วพี่ตื่นกี่โมงครับพี่ท่านนี้
ตีสี่ครับ
ตีสี่
ครับ
ครับ พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ซื้อทองครับ
พี่ชื่อทองพี่ทองกับพี่อะไรคนหนึ่ง
ครับ
ณรงค์ครับ
พี่พี่ทองกับพี่ณรงค์ครับผู้พาผม MrHotsia เที่ยวในวันนี้ อ่าสี่สามสองหนึ่งไปกันต่อเลยพี่
โอ้ยถ่ายลงตะวันขึ้น ที่เนาะ
ตื่นไม่ทัน จะตื่นแต่ว่ามันมืดไปไม่รู้ว่าจะมีรถสามล้อเยอะ ก็คิดว่าสามล้อไม่ค่อยมี ชอบนะชอบนั่งสามล้อชมเมืองเช้าอากาศดี ถึงแล้ว
อาจจะเข้าวัดละจะเข้าวัดละ
เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ